กัดเอา ขนม
น้องสาวก็ยังจะมาเยี่ยมพี่สาวแล้วก็จะมาป้อนขนมพี่สาวนะคะ นั่งกินแม่คุณป้า แม่คุณ พอเอาลุกนั่งป้าแกเหนื่อย
อยากกินไว้ไหนเอาน้ำ
ป้าแกเหนื่อย ป้าก็เลยนั่งนานไม่ได้นะคะ คืออายุมากค่ะ อายุมาก แบบไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะ คนบุญนะคะ คนสมัยแต่ก่อนนะ เขาจะอายุยืนค่ะ
โอ้ย เขา
อายุยืนแล้ว แบบนั่งไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ
ยาเขา 109 ปี
อายุยืนมาก ย่าเขาน่ะเท่าไหร่วะ
109 ปี
109 ปี อายุยืนเนาะ
ย่าเขาเก่งเถอะนะ เรานะ
ไม่รู้
ย่าเขาอายุ 109 ปี 101 ก็ยังมีจัก
ยังมีบ่ ไปยังบ่
แต่เหอะ
อย่าว่าเรื่องตายนะ ยังมีไปอยู่เลยนี่
ยังมีไป
จน 109 ปีจังได้ไปเนาะ กลับมาเป็นเด็กเหมือนเดิมบ่ยาย
ไว้คุณลุงขี้ฉลาวผี
คุณยายได้ใช่แล้วอยู่ฮอด 100 ปีอยู่บ่
แล้ว กันเชื่อเพิ่นรู้จักแล้วอยู่ฮอดปีหนึ่งสองปี
ไม่เอาแล้ว
เอาคุณยายนี่จะเอาฮอด 100 ปีอยู่บ่คะ ฮะ
ไม่เอาแล้วเนาะ
ไม่เอาแล้ว เอา 110 ปีเลยนะ เขาได้ 109 ปีกะ
เนี่ยเขาเราหันแห้งไปโด่งตรง
คนสมัยโบราณเขาแข็งแรงเนาะคุณยายเนาะ อายุยืน
ยายจะด่า
เนี่ย ขนาดคุณยายสร้อยนี่ คุณยายสร้อยนี้ยังไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย แค่นั่งนานก็เหนื่อยก็เลยนอนเนาะคุณยายเนาะ
<laughs> ป่วย ป่วยเฒ่าโรคเฒ่า
ก็โรคชรา ไม่ได้เป็นป่วย ไม่ได้ปวดโน่นปวดนี่ ไม่ได้เป็นโรคอะไร ไม่มีโรคประจำตัว แค่คุณยายสร้อยนี้อายุมาก ก็เลยนั่งนานมันก็เหนื่อยก็เลยนอนเนาะคุณยายเนาะ
80 กว่า 83 แล้วนะ
80 จำอายุไม่ได้แล้วบ่ จำอายุไม่ได้แล้วเนาะ
ได้เงินแล้วเดือนไปร้อยนั่นแหละ จบ เอาเฮาคำโลมพอแล้วขนมละแกนได้ช่วย
อ้าว เจ้าเมียป้อนลาวเนาะ เจ้าเมียให้เรากิน
ไปกับเราจะกินผู้เดียว
เออ เรากินได้อยู่
เอาอีกบ่
เดี๋ยวให้เรากินนมก่อน นะ นมแล้วนะ ให้เรากินก่อน ยังให้เรากินนม เออ นี่คุณยายก็ดีใจนะคะ น้องสาวมาเยี่ยมนะคะ น้องสาวจะอยู่ไปแต่งงานอยู่กกตูม เมื่อก่อนน้องสาวก็อยู่กกอก
เออ อยู่กกอกอำเภอเนี่ยเนาะ ส่งแสงซอยสารสาร
ตระกูลนี้มี 10 พี่น้อง
ขอกิน ขอกิ
นี่นะคะ
เอาขอกินกินได้บ่ มันอยู่บ่
น้องสาวก็จะมาเยี่ยมพี่สาว
เอาเน็ตลงแน่
จะมาซื้อนมมาให้ซื้อขนมมาให้นะคะ เพราะอยู่ใกล้กันแค่นี้เองแต่คุณยายก็ไปมาลำบากถ้าไม่มีคนพามายายก็มาไม่ได้นะคะ
เอาอ่อนแล้วบ่ ไม่กินบ่
ฮะ
มันเป็นอะไร
มันมีอ้อ มันเง่งแล้วมันมีอ้อ
กินมือ มันเง่ง
นี่คุณยายชวานนี่ก็คือแม่ของแม่ดาเองนะคะ
เดี๋ยวก่อนอยากเฉย
คนนี้ก็คือพี่สาวของยายสวานชื่อสร้อยนะคะสร้อย ชื่อสร้อยแล้วก็สวาน ส่วนคนอื่นๆนะ ไปหมดแล้วตระกูลสอเสือทั้งนั้นเลย
ก่อนเลยบอก
อืม
ตระกูลนี้มีลูกเยอะค่ะมี12คนนะคะแต่
เอาเยอะบอกขนมเอาอยู่บอก
เข้าไปหมดแล้ว
กินอยู่บอก
เหลืออยู่สามพี่น้องเหลืออยู่สามพี่น้องคือสร้อยสวาน
ขนมอ่อน
ใส ป้าคำใสนะคะคนสุดท้อง
ขนมอ่อนหอย
ขนมอ่อนเอาแกะให้นะยาย
ถ้ากินหลายๆ
หืม
ถ้ากินหลายๆ
กินรส
กินรสแล้วของเจ้า
นี่มันหลายแท้นี่เอาตัวนี้ก็ได้นี่ยายเอาตัวไม่ไหม้นี่ ตัวนั้นกินแล้ว
ห้องพะเรือ
ตัวนี้บ่
ห้องค่อย
ของเจ้าค่อยซื้อมาเถอะ
อีแตนชื่อมาโอ้ค่อยเอามาตอนเอ้ยเอามาเยี่ยมเอ้ยล่ะอันนี้นะ
นี่
บอก
เออ เอ้ยกดหมเดี่ยวซอยชวานสาร ฉิม ใส่มาแล้ว เอาเลยค่ะ
จำเขาได้ยี่บ่คุณป้า
ได้
จำได้บ่
ซอยชวานสารฉิม
ไปสันลูกแลนสัน
กินผู้เดียวก็ได้บอก
นี่แหละเจ้าบีเฮแล้วนะ
อ่ะ แน่มันจะยุบเอาผู้เดียว
เจ้าก็เหยาหลายๆเจ้าก็เอาช้อนแม่ตักนะ ตักให้เราน้อยๆค่อยๆกินเพื่อละตักเฮายัดเฮานะกระโดดเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคอยบอกให้ฟัง
เว้าฟังเนาะ
ป้าชอย อีเล่ไปเชื่อแล้วโอ้ยบอกว่าบักแอบไปเชลเลอร์มาเอาข้าวกันกินได้กินดุดุดู
ขอเพื่อเรากินดูก็ดอนเนาะก็กิน3เวลา
มีกินดูไหนหมอบอกนะโนกินข้าวไม่แซ่บน่ะ
เขาให้กิน 3เวลาเขาไม่ได้ให้กินบ่อยๆ
มากินข้าวไม่แซ่บมันกลางคืนแล้วก็ลูกมากินเยอะๆเนาะ
นี่คือน้องสาว
ไม่มากินเพราะเขา
ถ้าไม่เยอะบอก
ว่าไม่เขากิน
อ๋อพวกไม่เอากิน
เขากินข้าวหน้าเขากิน
อย่าว่าในนั้น
ก็กินโลด
ให้กิน3 เวลาค่ะ
มี
นี่เดี๋ยวจะฟ้าเอาเฮามันยังมีเหมือดอยู่ใหญ่ก็เอา
หมอบอกเขากันนะ กลางคืนก็ลุกมา กินได้ยายกินดุดุกินเยอะเยอะ
กินเยอะๆบ่
มันมีแซ่บ
บ่
มันกินข้าวมีแซ่บ กินเจอละค่ำสองค่ำแล้วคนละเขากิน
เอานมให้เรากินก่อน
เธอกินดุ กลางคืนก็เขาลุกมากินอ้าวกินเป็นบ่ผีไม่กินบ่มีหมอ
สวานนี่คือแม่ของแม่ดานะคะ
ทอดเจ้านั่นแหละกินนะ เออหมอว่านั่นนั้นไหน
ไอ้คำลุงเต้นเนาะเจ้ากะ
กินได้บ่เฮ้ย
ฮัลโหล
ไอ้คำลุงก็เด้อยายกะ
นะรู้เช่ละ
เจ้ากะอิดคำลุงให้เราก็เด้ออิดคำ
อ่ะนิ้วเอาอันนี้
ตักทีละน้อยทีละน้อยเลยตักเยอะ
โอ้ยมันไม่ชอบกี่แหวเนาะซอยเนาะ
เอานมให้เรากินแน่ เมียเราติดคอแล้วบ่
เออคอยกิน แล้วก็เอาน้ำล้างเขานี่น้ำก็ได้อยู่ ทั้งคู่ก็อีแล่ไปชิเลอมากันกินข้าวนะมันเยอะ กินให้มันตุย ตุยและพี่ผู้ดีเบ้ามากเขาเบานะ
เช้า
ว้า กันเชื่อบ่แพ้ผู้จะได้กันนะกันไม่เอาเบอร์ละผูนะกันเบอร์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 ละ ตาพอผู้โป่งจนช็อก นับเงินเถอะ
สมัยเป็นสาวได้สัญญาได้ผู้บ่าวหลายอยู่บ่
โอ้ยแห่งบุแพะโคสูงโกนบุญ ชิโลบานาอ่างคำค่าหน้าอ่างหน้าตาลเนาะ สาวสาสาวลูกแล้วไม่ได้เนอะลูกไปขั้นเลิกก็ได้ที่หนึ่งล่ะ
บ่ไปประกว
ของมุกทหาร
ดมุกดาหารได้ที่หนึ่งบ่คุณยายนะ
เออได้ที่หนึ่งได้
บ่
เขาอีตา
สาวงามบ้านกเกาะบ่
เออจะแล้วตำบลกกตูมล่ะละ
มีสาวงามบ้านกเกาะบ่เจ้านั่น
เออ ฮะตำบลกกตูม
เออตำบลกกตูมอยู่
มดตำบลแก้งนางแก้งผูเลยกันได้ที่หนึ่ง
ยายได้ที่หนึ่ง
ได้ขันหน่วยหนึ่งกับเงินพันเดียว
อันนั้นนะบ่อันชนะเลิศนะบ่
เขาหือจักชนะเลยจักเพื่อนเขา เขาอีตากาใส่เนี่ยเอาไปเขา จ่าประชุนนั้นเอาไป ก็เลยไม่จะไปได้มาเป่ามาแงนอยู่สองมือเฮอ หนูชินทอด <laughs> ชินทอดนี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาอีบ่อย
Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
เอาอีบ่
คนนี้คือป้าสร้อยนี้คือจะเป็นพี่สาวของ
ไว้กินเด้อ
แม่ ของแม่ดานะคะแม่ของแม่ดาคือสวานนะคะ นี่คนนี้ใส่หมวกสีเหลืองนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ